อยู่ให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนค่ะ อยากทำอะไรให้ได้อย่าสนใจสิ่งนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เวลาเราคิดจะทำอะไร จะมีคนมาบอกเราว่า ไม่น่าจะทำได้นะเธอ แต่เวลาเราทำได้ขึ้นมาจริงๆ ก็จะบอกเราว่าเราก็แค่โชคดี แต่พอเราทำอะไรสำเร็จแบบจริงๆ จังๆขึ้นมา ก็จะบอกเราว่า เฮ้ยช่วยสอนให้เขาบ้างสิ ช่วยสอนเราบ้างสิ แต่ยังคงมีคนอีกนับไม่ถ้วน ที่ยังคงแช่งชักหักกระดูกเราอยู่ในใจว่า เมื่อไหร่เราจะล้มอีกทีหนึ่งนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ พี่หญิงมองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เขาถึงบอกว่ามีสามสิ่งที่เราไม่ควรเปิดเผยกับใครเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เรื่องของชีวิตส่วนตัว สอง เรื่องของเงินในบัญชี สาม สิ่งที่เรา